ค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี วันนี้พี่พามาดูอะไรค่ะทุกคน ไอ้ตอหัวช้างค่ะทุกคนอยู่ที่ทำงานค่ะ นี่ตรงนี้เขาไม่กล้าตัดสวนเลยนะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะนี่เขาจะตัดแต่ฝั่งนั้นค่ะอยู่ตรงนี้ไม่ตัดค่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขากลัวตอหัวช้างค่ะ และเขาก็ได้โทรหาเจ้าหน้าที่มาแล้วนะคะ นี่ค่ะตอหัวช้างอยู่นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะเข้าใกล้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโกรธเราค่ะทุกคน เห็นไหมคะนี่ นี่มันบินว่อนเลยค่ะทุกคน นี่ ถ้าเราไปโดนรังมันเดี๋ยวมันจะโกรธเราแล้วมันจะต่อยเราค่ะ ตอนนี้ฝนก็ตกหนักเลยค่ะ เอฟ ซี โอ้โห ถ่ายคลิปไม่ได้เลยแฮะ ทุกคน นี่พี่จะทำไงดีวะ ถ่ายรูปไม่ได้เลยค่ะ เอฟ ซี ฝนตกหนักเลย เดี๋ยวรออีกหน่อยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพี่จะมาถ่ายอีกค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ เอฟ ซี และพี่ก็จะพามาดูนี่ค่ะอะไรนะตอหัวช้างบอกทุกคน นี่ค่ะมันอยู่ตรงนี้ค่ะ มันเลยทำให้เขาไม่กล้าตัดตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ทำให้เขาไม่กล้าตัดค่ะเห็นไหมเนี่ยเขาตัดจนเรียบเลยนะคะ ทุกคนนี่ฝีมือ สุดยอดนะทุกคน เขาตัดรั้วเนาะ แต่ว่าตรงนี้เขาไม่กล้าตัดค่ะ เอฟ ซี เพราะว่ามันมีตออยู่ค่ะทุกคน ฝรั่งเขาจะกลัวตอหัวช้างมากเลยนะคะ ทุกคนทั้งทั้งที่เขาก็ตัดได้แล้วนะตรงเนี้ย มันก็ไม่ทำอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าเขากลัวค่ะ เพราะฝรั่งเขาจะกลัวมาก นี่ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวพี่จะ ไม่ซูมเนาะเดี๋ยวพี่จะซูมให้ดูค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ไหนอะ นี่ค่ะทุกคน จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ นี่คือรังตอค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ถ่ายระวังนะวันนั่นนั่นนั่นบินมาแล้ว นี่ค่ะ มันจะออกเป็นสีอย่างนี้เนาะทุกคนเนาะแต่ถ้าเราไปโดนก็คือแตกตึมเลยนะคะ นี่เกินฝรั่งเขาจะกลัวมากค่ะ เขาจะกลัวพวกสัตว์ที่มีพิษค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นสัตว์ที่มีพิษ ที่มีพิษที่สุดที่เดนมาร์กเนาะที่มีอยู่นะคะ ทุกคนนอกนั้นก็งูก็ไม่มีเนาะงูนานๆจะเจอทีนะทุกคนหรือไม่ก็นู่นนะหลายปีถึงจะเจอนะคะ แต่ตอนี่เจอบ่อยนะคะ แล้วก็ ต่อยทีถึงเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะ ทุกคนและนี่เขาก็โทรหาเจ้าหน้าที่ให้มา จัดการเอาออกไปนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาไม่กล้าที่จะเสี่ยงค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราเนาะตีจนแตกกระจายนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ตรงนี้เขาก็ไม่ตัดรั้วค่ะ เพราะว่าเขากลัวค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่นานๆตอก็จะบินมาทีเนาะ นี่เราน่าจะเอาไปกินได้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เพราะฝรั่งเขาจะกลัวมากเนาะนี่ เขาก็เลยไม่ตัดตรงนี้ค่ะเราให้เจ้าหน้าที่มาก่อนค่ะ และมาพ่นเอาออกเพราะว่าดีไม่ดีเดี๋ยว คนแก่มานั่งตรงนี้แล้วจะโดนตอต่อยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เขาก็จะบินว่อนอยู่เนาะนี่ พี่จะเข้าเอากล้องเข้าไปได้ไหมฮะทุกคน นี่ค่ะ นี่บินออกมาแล้วนะคะ เอฟ ซี แต่เขาก็ไม่ทำอะไรเราหรอกถ้าเราไม่ไปตีรังเขานะทุกคนเนาะเดี๋ยวพี่จะถ่ายใกล้ๆนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย